เงียบ สามสองว่ะ
เต่าง้อยเต่าง้อยเต่าเต่าเต่าง้อย ไอ้สัส
เอ้ยไม่ใช่พี่ไม่ใช่ปล่อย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 ก่อนดูก่อนดูก่อนพี่ดูก่อน
หลอกเปล่าปลาหลอกหรือเปล่า
พี่มียาพี่มียา พี่มียาน้ำนะพี่ซัดเลยตอนนี้ หลอกไม่หลอกก็รู้เว้ยเดี๋ยวรอวงมาเว้ย พี่กินยาน้ำก่อนดิ
มันอยู่ชั้นสอง
คานไปให้มันยิงทำไมอ่ะ
มันอยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสอง บูบูบู สนใจ
ไปแล้วครับไอ้ไอ้เจ้าอาจารย์ไปแล้ว
อย่าไปสนใจพวกมันเด็กๆเด็กเพิ่งหัดเล่นอย่าไปกลัวมัน
นั่นนะมันอยู่มันอยู่มันอยู่บนบ้านชั้นสามอ่ะอยู่บ้านสามชั้น โอ้ย อะไรอย่างนี้
ห่างเยอะไอ้หนุ่มห่างเยอะห่างเยอะ
รู้แล้วทาง
โอ้ย ระเบิดกูแล้วระเบิดมาวะเนี่ย
บอกแล้วว่ามันมีสองทีมโถเรามัน อย่างนี้แหละ
นี่อันนี้เป็นการล่อล่อให้เจ้าเข้าไป
อยู่ดีๆก็ถือระเบิด ใส่ตัวเอง โอ้เสียเวลาดูจริงเลยไปดูจอโน้นดีกว่า
การพีชีพ มีควันสักลูกไหมครับ มีควันจะให้ผมสักลูกไหม เหมือนที่ผมปาให้คุณ
ไม่ต้องสนใจ
นะ นี่เราจะให้เขาหยิบยื่นให้เราอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ตายก็ตายก็ตายแบบ
ผ่านมาพี่
ไม่ต้องมาจะไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมาตรงนี้มันโล่ง อยู่นั่นแหละ
เราอยู่นี่แหละดีแล้ว รอมันวิ่งรอมันวิ่ง
ยิงล่อไว้
รอมันวิ่งค่อยยิงไว้ อยู่เฉยๆเลยอยู่เฉยไม่ต้องขยับรอมันวิ่งก่อนค่อยยิง มันต้องวิ่งเว้ยมันต้องวิ่ง
รออยู่มันรออยู่
มันต้องวิ่งเว้ยมันต้องวิ่ง
ต้องรีบต้องรีบรอรอตัวตัวแล้วใจเย็น
ที่ว่ามันอยู่ข้างๆกำแพง แต่ยังไงมันต้องมาจะหามึงแน่ๆ
เอาเหมือนที่ฝึกฝนมาที่สิทธิ์
ระวังระเบิดนะเว้ย
ที่พาไปฝึกในด่านอารีนา ตัวตัวกับเขา นี่แหละ
ที่สุดยอด
จะได้ใช้วันนี้นะมาแล้ว
รอรอก่อนรอก่อน
ยืนยืนยืนพี่สาวยืนยืนยืน
ให้มันวิ่งก่อนให้มันวิ่งก่อน
มันอยู่หลังมันอยู่หลังไอ้นี่ไอ้กำแพง
มันไม่มันมัน
นั่นแหละนั่นแหละ
ไม่มี
ไม่วิ่ง
มุม
ระเบิด
นั้น ไม่ต้อง
มันไม่วิ่งก็กระโดดอย่างนี้
ดวนนี่แหละ ทาได้
เฮ้ยมันมีระเบิดว่ะ
คาร์บอยมันต้องปืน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 ไขว้
เฮ้ยมันปาเข้าบ้านมันปาเข้าบ้านมันปาเข้าบ้าน
เนี่ยมึงโดนก่อนแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันปาเอ้ยเอ้ยมันปาเข้าห้องน้ำเหี้ย
ไอ้เปิดไมค์คุยกับมันดิบอกเอ้ยเดี๋ยวว่าบอกจอร์จทิ้งปืนไหม ต่อยกันบอกจอร์จเปิดไมค์เลย
มันนึกว่ามึงอยู่ในห้องน้ำเลยไอ้เหี้ย มึงอยู่ตรงนี้เลยดีแล้ว
ชั้นสองแล้วมันขึ้นไปชั้นสองแล้วเจ้า
เออ
นาย
โอ้ระเบิดไม่มี
ไอ้พยายามมึงเล่นแช่วงก็ได้นะ
ปั๊มยาสู้กันละวะ
เออเออมึงต้องปั๊มยาได้หนุ่ม
แล้วปืนอีกกระบอกหนึ่งเป็นคาด้วยทิ้งเถอะไม่ได้ใช้ละเกะกะเหลือเกิน รอดรอดรอดปามั่วแม่งปามั่วไอ้เหี้ย
มึงยิงยิงให้มันโดนสักนัดสองนัดไอ้เหี้ยล่วงเลยเนี่ยเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
ปาไม่แม่น เจ้ามัน มันเบี่ยงซ้ายเอ้าเจ้าดิ อุ้ย
เออที่
เกือบแล้วมึงจะวิ่งโค้